ปัญญาวะทเนนะเสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ ก็เจริญพรญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังก็จะได้มอบ ขุมทรัพย์ทางปัญญา ญาติธรรมก็ตั้งใจฟังตั้งใจจำ นำไปปรับใช้ อะไรสำคัญที่สุด ของ มนุษย์เราโยม เพราะบางคนบางท่านยังสงสัย ในที่ประชุมปรึกษาหารือ ว่าอะไรสำคัญที่สุด ในมนุษย์ คนหนึ่งก็บอกว่า อาหาร สำคัญที่สุด อยู่ด้วยอาหารมนุษย์เราก็ต้องกินกินกิน อาหารสำคัญ คนที่สองบอกว่า เงิน เรามีเงิน ทำอะไรก็ได้ เงินสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ อีกคนต่อไป บอกว่า สุขภาพ ต้องดี อีกคนบอกว่า ต้องมีอำนาจ ถ้าเรามีอำนาจ จะไปที่ไหนก็มีคนเกรงขามเกรงบารมีจะสั่งใครก็ได้ มีอำนาจมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีงาม อีกคนบอกว่าครอบครัว สำคัญที่สุด รักครอบครัวมีความอบอุ่นเย็นจิตเย็นใจ ต่างสงสัยโยม บางคนก็บอกว่าเงิน บางคนก็บอกว่าอำนาจ เป็นใหญ่ มีแต่คนเชื่อถือมีแต่คนยำเกรง อีกคนก็บอกว่า สุขภาพอีกคนก็บอกว่า อาหาร บางคนบางท่านโอ้ครอบครัวอบอุ่น มีความสุขสำคัญที่สุดแต่คนสุดท้ายบอกว่า ชีวิตสำคัญที่สุด คุณโยม สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา บางคนประมาทเลินเล่อ บางคน หลงทาง บางคนยังมืดมามืดไป สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ ลมหายใจของเราโยม ชีวิตของเราถ้าเราหมดลมหายใจ หมดชีวิต เงินก็ไม่ได้ ตำแหน่งอำนงอำนาจ อาหารสุขภาพทุกสิ่งทุกอย่าง ลมหายใจของเรา ใช้ให้เป็นประโยชน์ ขอบคุณตนเอง เรามีลมหายใจเข้าหายใจออก ขอบคุณตนเอง เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ข้อคิดคติธรรม เจริญมรณสติ ระลึกถึงความตาย พระพุทธเจ้า ละเอียดมากโยม พระอานนท์ระลึกความตายวันละเจ็ดครั้ง ดูก่อนอานนท์ เธอยังประมาท ระลึกความตายทุกลมหายใจ เจริญมรณสติมัน พิจารณาเนืองๆ เขาเตือนเราตลอดแล้วนะโยม เราแก่แล้วนะ เราต้องเจ็บ เราต้องตาย เราต้องพลัดพราก เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นกำเนิด เจริญมรณสติ สิ่งที่สำคัญที่สุด มนุษย์เราก็คือ ลมหายใจชีวิตของคนเรา เรามีโอกาสได้ให้ทาน มีโอกาสได้รักษาศีล มีโอกาสได้สร้างบารมี เพราะมนุษย์ประเสริฐที่สุดแล้ว ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในการ ทำคุณงามความดี ค่ำคืนนี้คลิปสั้นโยม ขอให้เจอแต่ เรื่องราวดีๆ กำลังใจดีๆ คนรอบข้างที่ดี มีกัลยาณมิตรที่กล้าเตือนกล้าบอก ช่วยกัน ค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกคนทุกท่าน จะ เริญพร คติธรรมก่อนนอนโยมเด้อ